ส้มตำเป็นอาหารไทยยอดนิยมที่ไม่เพียงอร่อย แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ด้วยหากทำอย่างถูกต้องส้มตำสามารถเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่มีประโยชน์และสมดุลได้ ประโยชน์ของส้มตำ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ มะละกอมีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และมีเส้นใยอาหารช่วยระบบขับถ่าย มะเขือเทศอุดมไปด้วยไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวพรรณและลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ถั่วฝักยาวมีวิตามิน A และ C สูง ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ พริกมีสารแคปไซซิน ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและลดความอยากอาหาร กระเทียมมีสารอะลิซิน ช่วยลดความดันโลหิตและคอเลสเตอรอล ช่วยย่อยอาหารความเผ็ดและเปรี้ยวของส้มตำ ช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำย่อยทำให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น ให้พลังงานต่ำส้มตำเป็นอาหารที่ให้พลังงานต่ำเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก วิธีทำให้ส้มตำมีคุณค่าต่อสุขภาพมากขึ้น ลดปริมาณน้ำตาลและโซเดียมใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวแทนน้ำตาลทรายขาว และลดปริมาณน้ำปลาลง เพิ่มผักและผลไม้ใส่ผักหลากหลายชนิด เช่นแครอทกะหล่ำปลีถั่วฝักยาวมะเขือเทศมะเขือเปราะ และผลไม้ เช่นมะม่วงดิบฝรั่งเพื่อเพิ่มใยอาหารวิตามินและแร่ธาตุ ใช้โปรตีนที่ดีใส่โปรตีนเช่นกุ้งแห้งหมูย่างไก่ย่างหรือไข่ต้มเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ เลือกปลาร้าที่สะอาดและผ่านการฆ่าเชื้อเพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อปรสิต กินส้มตำคู่กับอาหารอื่นๆ เพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วน เช่นข้าวเหนียวไก่ย่างหรือผักสด ข้อควรระวัง ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพบางอย่าง เช่นโรคกระเพาะอาหารหรือโรคไตควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานส้มตำ สตรีมีครรภ์ควรรับประทานส้มตำที่ปรุงสุกและสะอาดเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ หากทำตามคำแนะนำเหล่านี้ส้มตำก็จะกลายเป็นอาหารที่อร่อย และมีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณได้อย่างแน่นอน